สวัสดีครับผู้ชมครับ ต้อนรับสู่รายการ mLOVEscene นะครับ ทางช่อง M Channel ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ วันนี้ครับ โอ้โห รับรองว่าคุณจะหายคันแน่นอนนะฮะสำหรับรายการเราจะพาไปรู้เรื่องราวของเซเลบดาราคนดังที่คุณชื่นชอบนะครับ ในมุมที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนนะฮะ ตอนนี้ครับเราอยู่นี่นะฮะที่สวนสัตว์ดุสิตนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าเขาดินนั่นเองนะฮะ โอ้โห ที่นี่ใครอยากดูสัตว์ใจกลางเมืองต้องมาเลยนะครับ วันนี้ครับแขกรับเชิญของเรานะฮะ เป็นสาวสวยหมวยเซ็กซี่น่ารักอะนะฮะ แต่ว่าแก้มเขาจะไม่เหมือนพวกเรานะครับ แก้มเขาเนี่ยอย่างนี้นะฮะ โอ้โห นอกจากจะสวยด้านนอกแล้วจิตใจเธอครับ โอ้ my god เธอเป็นคนรักสัตว์ซะด้วยนะครับ อยากมาดูน้องสัตว์น่ารักน่ารักที่นี่นะฮะ บางตัวเนี่ยใกล้สูญพันธุ์แล้วนะครับ เธอคนนั้นเป็นใคร อ่ะ ไปเจอกับเธอเลยครับ เอาละครับ แขกรับเชิญของเราคือคุณแก้มบุ๋มครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ยืนผิดที่นะฮะ มีแสงไม่ได้
ฮะ
ต้องยืนตรงนี้ฮะ
โอ้โห
ว่างคอนโดเลยดีกว่า ยังมีสี่ห้อง น่ารักอย่างนี้นะครับ แก้มบุ๋มครับ เออแหมมีแฟนไหมครับเนี่ย เดี๋ยวค่อยถามเก็บไว้ก่อน มีช่วงต้องถามนะฮะ แต่ว่าคำถามแรกอยากรู้มานานแล้วนะฮะ
ค่ะ
คือทำไมชื่อแก้มบุ๋มฮะ
ก็มีลักยิ้มสองทางค่ะ ก็เลยชื่อแก้มบุ๋ม
คือ ตั้งแต่เกิดเลยนะฮะ
ตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
มาถึง เอ๊ะ ชื่ออะไรดีอะพ่อ เอ๊ะ พอพอคุณหมอนะครับ จับขึ้นมาแล้วต้องตีก้นทีหนึ่งนะฮะ ตามสูตรของการทำคลอด เอ๊ะ
ไม่ค่ะ เอามาเลย
อ๋อ อ๋อ ผิดนะฮะ คือแก้มบุ๋มนะครับตบปั๊บ เอ๊ะ คุณพ่อเลยชื่อแก้มบุ๋มดีกว่านะครับ แหมนะเป็นชื่อที่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์เลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดจะติดตามแก้มบุ๋มเนี่ยมีผลงานอะไรบ้างฮะตอนนี้
ตอนนี้ก็มีกำลังถ่ายละครค่ะเรื่องเสน่หาสัญญาแค้นค่ะ
ครับ
แล้วก็มีเป็นพิธีกรรายการศึกสองบ้านค่ะ
นี่แหละฮะ เออปกติพี่ชวนสาวๆไปเขาชวนไปเดินห้างนะฮะ วันนี้แก้มบุ๋มชวนมาสวนสัตว์ทำไมอยากมาที่นี่ฮะ
ค่ะ ชอบค่ะ ชอบศาสตร์ค่ะ
เคยมาไหมที่นี่
เคยค่ะ
เคยแล้ว
แต่ว่านานมาแล้ว
อ่าตอนนี้เนี่ยเขามีเปลี่ยนแปลงสัตว์มันก็มีลูกมีหลานนะฮะ อาจได้เจอหลานตัวที่เราเจอนะครับ มากับพี่สบายตลอดนะครับ ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม
เชื่อได้ไหมเนี่ย
ไอ้ยะโอ้โหเล่นไข่ป่าอีก
โอ้โห
วันนี้พี่เกียมลีมูซีนมาด้วย
ฮะ
ขอโทษด้วย เออวันนี้พี่ค่อนข้างเป็นนิ้วล็อกขับรถไม่ได้ ต้องเอาคนขับรถมา จริงไม่อยากโชว์นะพร้อมไหมนั่งอ๋อโอเคเออได้เลยครับ
พระเจ้า พร้อมสิคะอยากมากเลย อยากนั่งมากเลย
เดี๋ยวเราคุยกันไปด้วยในช่วงนี้ครับ ช่วง The Guest ครับ อย่าแอบเปิดตานะอย่าแอบเปิดตานะเดี๋ยวจะถึงแล้วบอกนะเดี๋ยวยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
โอเคค่ะ ถึงแล้วคะ
อ่านะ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 
โอเค
ค่อยๆเปิดตานะ ค่อยเปิดตานะคะ เซอร์ไพรส์
เมื่อกี้บอกว่าจะพามารถอะไรนะคะ
ลิมูซีน
และนี่อะไรคะ
นี่ customize เลยนี่ก็รถยาวๆลิมูซีนเหรอนี่ยาวๆ
รถ ฮิปโปน้อยไปดูสัตว์เถอะค่ะถ้าอย่างนั้นอะ
อ๋อเหรอ
ไปเถอะค่ะไปเถอะค่ะ
ถามตั้งแต่เริ่มแล้วกันนะที่แบบก่อนจะเป็นแก้มบุ๋มที่โด่งดังขนาดนี้เนี่ยนะฮะมันเริ่มตั้งแต่สิบขวบเลยไหมคือพ่อแม่เนี่ยดูแลอย่างดีนะครับยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พาไป cast งานที่ต่างๆใช่ไหมฮะแล้ว
ใช่
cast ไปคือมันต้องมีเวลา cast ไปแบบเรื่องแรกจะไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
cast ไปเรื่อยๆ cast ไปเรื่อยๆครับใครได้ฮะ
คุณพ่อค่ะ
เอาคุณพ่อเราจะเล่นอะไรฮะ
ก็เป็นแบบโฆษณาแล้วก็แบบละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่อได้เริ่มเล่นคนแรกเลยค่ะ
อืม อืม การที่เข้าวงการมาได้เนี่ยมาโด่งดังตอนที่เราประกวดเวทีหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เวทีเวทีหนึ่งซึ่งตอนแรกเนี่ยจะไม่ละ แต่ว่าแฟนคุณพ่อ หรือคุณแม่ใช่ไหม
คุณแม่
คุณแม่นะฮะ
งงแฟนคุณพ่อวิ่งอยู่แบบนึง
อ่าเรียกให้มันดูซับซ้อนนะฮะคุณแม่พูดอยู่ประโยคนึงทำให้หนูตัดสินใจประกวดคือประโยคอะไรฮะ
แม่บอกว่าเออเวทีเนี้ยพี่อ้ำเคยประกวดด้วยนะพี่อ้ำพัชราภา
ไอ้ยะ
เท่านั้นแหละค่ะ
เท่านั้นแหละอะไง
อยากเป็นพี่อ้ำค่ะไปประกวดเลยค่ะ
แล้วแล้วไงได้ไหมฮะ
ได้ค่ะได้
แล้วจนมาวันหนึ่งนะฮะนอกจากประกวดเวทีเดียวกับพี่อ้ำแล้วละครเรื่องแรกก็เล่นกับพี่อ้ำอีก
ใช่แล้วค่ะเรื่อง
แล้วคือเรื่องอะไรฮะ
แจ๋วใจร้ายกับคุณชายเทวดาค่ะ
โอ้โหนี่มีเป้อาร์เรฟ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับในเรื่องเนี่ยแก้มบุ๋มเรื่องแรกเล่นเป็นตัวร้ายก่อนใช่ไหมฮะแล้วไงอะหน้าตาเราไม่น่าร้ายได้อะหน้าตาเราน่ารักอะ
ตัวร้ายค่ะ จริงเหรอหน้านี่ร้ายมากเลยนะ
จริงเหรอแต่พี่ร้ายก็รัก ถึงรักก็รักนะ <laughs> อ่ะในเรื่องนั้นเนี่ยคือเป็นเรื่องแรกแล้วเจอระดับเทพแบบนี้เนี่ยมันยากไหมฮะ
ยากค่ะเพราะว่าแบบต้องแบบตบตีกับพี่อ้ำอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับแล้วแบบคือพี่อ้ำทำให้เราทำงานง่ายขึ้นไหมฮะ
ง่ายมากค่ะเพราะว่าพี่อ้ำแบบสอนแล้วก็แบบพอพี่เขาเล่นมาเต็มเงี้ยเราก็เลยแบบเราเล่นได้เต็มที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืมนะฮะไหน sample หน้าร้ายหน่อยพี่เป็นพระเอกหนูกำลังแบบตอนแรกต้องร้ายก่อนแก้มบุ๋มดูสัตว์ตัวนั้นสิ
หยุดพูดได้ปะ
เออ
หยุดได้ปะ
น่ารักนะ เออ
ขี้เกียจฟัง จบปะ จะเอาอีกปะ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอานะคะ
ไม่เอา ไปแล้ว
<laughs> พอละ
โอ้ย
ไปดูแมวน้ำกันดีกว่า
รู้จักชื่อน้องตัวนี้ก่อนดีกว่า อายุแค่สามขวบกว่าแมวน้ำเพศเมียพร้อมแล้วชื่ออะไรครับ What your name? อันนี้แมวน้ำแบบพุดเดิ้ลครับของแมวน้ำนะครับพร้อมแล้วครูฝึกฝ่ายที่หนึ่งเฮ้ยชกสองชักสามเช็คสี่ชกห้าชักหกเช็คไม่พลาดสุดท้ายแล้ว เรียบร้อยโอ้โหนะครับได้เข้าไปอีกหนึ่งถังนะลูกแล้วก็พร้อมแล้ว Let's go เย้ เอาละครับโอเคเขาจะตกไม่หล่นแน่นอนเอาลูกบอลคืนเออชุบเรียบร้อยตบมือยอดเยี่ยมมากครับแมวน้ำไข่ กระโดดรอบห่วง ขอเสียงตบมือต้อนรับนักแสดงเราอีกหนึ่งตัว รัวที่ห้ารัวที่สี่เออสามฮึบสองฮึบหนึ่งอ้าวหนึ่งยังหนึ่งรัวที่หนึ่งเรียบร้อย ชุบเย้ ของจริงต้องอย่างนี้ครับยกตัวรีบมุ่งหน้าไปด้วย สังเกตว่าไม้อยู่แค่คานเท่านั้นนะครับนี่ครับเอาละครับลูกตะกร้ออยู่บนปลายไม้ต้องไม่ตกไม่หล่นออกจากไม้นะครับดูซิว่าทำได้หรือเปล่านะครับเอาละครับประคองมาแล้วไหลมาแล้วขึ้นฝั่งมาเลยเอาละครับลูกตะกร้ออยู่ข้างบนไม้จะเอาลงยังไง เอาลงให้ดูหน่อยบีมลงยังไงลูกตะกร้อเฮ้ยโชว์แน่เรียบร้อยครับ นะครับแล้วก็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  โด
แก้มบุ๋มนี่มีเอกลักษณ์ที่แก้มนะฮะ วันนี้เนี่ยมีให้เลือกสองช้อยเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
คือให้แมวน้ำหอมแก้มกับให้พี่หอมแก้ม
ให้แมวน้ำหอมแก้มค่ะ
เอ้ยคิดก่อน
ไม่คิดค่ะ
มีเวลานะ
ไม่คิดเลยค่ะ หอมเลยได้ไหมคะ
อ่ะเอารีบเหรอ
ให้เขาหอมเลยได้ไหมคะ
อ่ะได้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 อ่ะลองดู
น่ารัก
ดูใกล้น่ารักมากเลยเนาะ
น่ารัก
ดูไกลเห็นแต่รูปร่างมันอ่ะ นี่ใส่บิ๊กอายหรือเปล่าเราเนี่ย โอ้โหตาโตเนี่ย แก้มบุ๋มแพ้แล้วแหละวันนี้นะฮะปกติแก้มบุ๋มตาโตสุดๆแล้วเจอเนี่ยไปอ่าอ่าอันนี้เขานี่ออกจากสวนสัตว์โดนจับแล้วเนี่ยฟันดำเนี่ย
จริงค่ะ
ตำรวจเต็มเลยระวังนะ
ไม่เกี่ยวค่ะ อ่ะอ่ะตบมือก่อน
เอ้า
ตบมือก่อนเร็ว
ข้ามไปตอนจบโชว์เลย หอมแก้มแมวน้ำมา ไม่เอาเหรอถามความรู้สึกเลยฮะดูแมวน้ำเสร็จไม่พอวันนี้แก้มบุ๋มโดนหอมแก้มไปแล้วคุณพ่อครับแก้มบุ๋มโดนผู้ชายหอมแก้มครับ
ค่ะ ใช่ ว้าย
นะฮะแต่ผู้ชายไม่ใช่คนนะฮะเป็นน้องแมวน้ำ
ค่ะแมวน้ำ น่ารักนะ น่ารักมากเลย เขาบอกฉลาดมาก
อืม ใช่ใส่กับพี่อะ
หนูไม่เถียงไงก็คือทุกอย่างจบ
อืม นี่นะฮะความรู้สึกต่างๆที่แบบมีต่อแมวน้ำถ้าเอาไปเลี้ยงที่บ้านได้ไหม
โอ้ถ้าเลี้ยงได้นี่เลี้ยงอะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาอยู่อย่างนี้เขาน่าจะมีความสุขมากกว่านะ
เราได้เห็นผู้คนแล้วก็แบบอยู่กับเพื่อนๆ
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับพี่ก็ว่าจะกลับมาอยู่ที่นี่เหมือนกัน
ไปเลยค่ะเมื่อกี้รู้สึกอินนะ
เพื่อนเยอะ นะฮะเอาละครับมาคุยกันเรื่องราวของแก้มบุ๋มต่อนะครับ
ค่ะ
เหมือนแมวน้ำไหมครับ
เมืองครับ
นะฮะมีสิ่งหนึ่งที่แก้มบุ๋มติดนอกจากพี่คิวนะครับ
หนูหนูติดพี่ตอนไหนเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาสิ่งที่ติดจริงๆแล้วกันสิ่งที่ติดอยู่ตลอดขาดไม่ได้เลย
ค่ะ กระจกเหมือนกับแม่แม่แบบสอนมาตลอดอย่างเงี้ยแบบว่ากินอะไรเสร็จก็ให้แบบว่าส่องกระจกดูว่ามีอะไรติดฟันไหม
มาให้ โหแก้มบุ๋มนี่เจอรอบที่แล้วเมื่อสองสามเดือนที่แล้วก็เรียกว่าผอมแล้วนะ
ค่ะ
ตอนนี้นี่ไม่เหลือไส้แล้วเหรอเราตัดผ่าตัดบายพาสไส้ออกหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
คือแก้มบุ๋มโดยปกติไม่ใช่คนชอบออกกำลังกาย
ไม่ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ค่ะน้อยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่
นอน
พาไม่ไม่พาน้องหมาไปเดินรอบทะเลสาบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่านะครับแล้วหุ่นดีอย่างนี้ได้ไงมีหรือว่ามีเคล็ดลับอะไรที่พิเศษบอกพี่บ้างดิ
บางทีอาจจะคุมอาหารบ้างนิดหน่อยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือพาน้องหมาไปเดินเล่น
หืม อ่ะคือจริงๆแล้วเราเป็นคนชอบสัตว์รักสัตว์อยู่แล้วใช่ไหมที่เห็นก็มีเลี้ยงแบบชิวาว่ามีอื่นอีกไหมฮะ
ใช่ค่ะ มีค่ะตอนนี้มีนกค่ะ
นกเหรอฮะ
ใช่เขาตกลงมาทั้งรังอะไรเงี้ยก็เลยเลี้ยงเขาไว้อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
อาจจะเป็นนกธรรมดากระจิบกระจอกกระจาบหรือว่าประหลอดอะไรสักอย่างไม่แน่ใจค่ะ
อ๋อเหรอ นกกระหลอนนี่ว่าไทยเลยนะ
จริงเหรอคะลองดูไหมคะ
ดีมากเออ แต่ว่าการเลี้ยงสัตว์นะฮะคือมันก็ต้องแบบมีที่ปรึกษาหน่อยเพราะเราก็ไม่รู้ว่าสัตว์อะไรยังไงนะฮะเรามีที่ปรึกษาด้วยเป็นใครฮะ
ค่ะ จริงค่ะเป็นคุณ
มันจะรู้เท่าพี่เหรอ
โอ้เป็นสัตวแพทย์เป็นสัตวแพทย์
โทรหาพี่ก็ได้อ๋อ จบแล้ว
แต่ว่าจะใช้แบบแบบว่าเป็นแบบสัตวแพทย์ประจำของบ้านเลยอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่าโทร
ฮะ
ส่งไลน์ไปถามได้
เมื่อกี้เล่นบทร้ายแล้วดูแบบโอ้โหเป็นสาวมั่นมั่นใจในตัวเองนะฮะสวยชิคเลิศขับรถสปอร์ตเนี่ยนะฮะในชีวิตนี่กลัวอะไรบ้างฮะ
ค่ะ จริงๆกลัวทุกอย่างแมลงเกือบทุกชนิดเลยแล้วก็
อืม คือรถที่ตามมาข้างหลังผมโอ้ กลัวเลยเฮ้ยมาแรงอะ
ใจแล้วที่สำคัญอันนี้เพิ่งใหม่ล่าสุดที่กลัวมาก
อะไรอะ
กลัวพี่อะค่ะ
ไม่เห็นพี่เห็นน่ากลัวเลย
เหรอดูดิ นี่ฉันไม่ใช่สวนสัตว์ที่ตะกี้ได้ดังกว่านี้ ไม่แต่จริงๆกลัวกลัวทุกอย่างเขาถ่ายเป็นคนชอบหมาแต่ถ้าเจอหมาใหญ่ของคนอื่นอย่างนี้ก็ยังกลัวค่ะ
ครับ อ๋อก็หมาก็ใหญ่ทุกตัวแหละครับคุณเลี้ยงชิวาว่าแหมเอาละครับเราคุยกันมาเต็มที่ในช่วง The Guest แล้วรู้เรื่องราวแบบว่าประมาณนึงแล้วแต่อยากจะคุยลึกกว่านี้อีกนะครับ
ค่ะ
ช่วงหน้านะฮะเราขอเปลี่ยนบรรยากาศนะครับดูชุดพี่ดิ
ทำไมคะ
เฮ้ย ดูเจ้างูตัวนั้นสิ สตีฟเออร์วิน
ฮะ โอ้ไม่น่าเลยวันนี้แต่งตัวเหมือนนักท่องเที่ยวเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปนี่เลยแอฟริกาใต้
อ๋อ
อ่าแล้วไปคุยกันในช่วง Love Story ช่วงหน้าครับคือพี่มาเหมือนพี่อยากถามคำถามเนี่ย
ค่ะ
มีแฟนยังไง
มีคนคุยค่ะ เฮ้อ
ก็แค่คนคุยอะ
อ้าว
เพิ่มอีกคนได้ไหม
ไม่ ยากเลยค่ะเนี่ยหนูไม่ชอบอาตีหนูไม่ชอบคนตีตี
พี่ฝรั่ง
ไม่อะ
Hey you know
ไม่ อุ้ยตัวประหลาด
บ้าเหรอนี่ชิมแปนซีน่ารักจะตาย
ตัวประหลาด
เฮ้ยน่ารัก
เนี่ยตัวประหลาด โอ้ย ไม่ไหวนะ